ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายขอนำภาพวันที่ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะคะ ยายขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ ได้ลดค่าโดยสารเพราะเป็นผู้สูงวัยอายุตอนนี้ 63 ปีแล้วค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปจนถึงตลาดบางใหญ่ แล้วก็ขึ้นรถเมล์ฟรีที่เป็น ShuttleBus ของขสมกสายบางใหญ่สนามหลวงค่ะ มีรถบริการทุก 30 นาทีค่ะ เที่ยวแรกให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลย เข้าสนามหลวงผ่านจุดคัดกรอง ที่นี่ก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ ทางสำนักพระราชวังก็ได้กำหนดเวลาและเส้นทางการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ตลอดจนเส้นทางการเดินเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง สำหรับผู้ที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ต้องผ่านจุดคัดกรองและรับการจัดลำดับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพภายในโถงอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน จุดคัดกรองปิดเวลา 20 นาฬิกา หลังจากผ่านจุดคัดกรอง จะมีบันไดเลื่อนพาขึ้นมาจากอุโมงค์หน้าพระลานค่ะ การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เดินเข้าไปในพระบรมมหาราชวังทางประตูมณีนพรัตน์และเดินตามเส้นทางที่สำนักพระราชวังกำหนด โปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์ สุภาพบุรุษงดสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีสวมกระโปรงหรือนุ่งผ้านุ่ง
คลุมเข่างดสวมยีนเช่นกัน
ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ที่จะไปกราบพระบรมศพก็จะเดินไปทางเดียวกัน แต่เมื่อมาถึงจุดประตูทางเข้าพระอุโบสถจุดนี้ นักท่องเที่ยวเดินเลี้ยวขวาเพื่อชมพระอุโบสถ ส่วนผู้ที่จะไปกราบพระบรมศพเดินเลี้ยวซ้ายเลาะไปตามพระระเบียงของวัด จนกระทั่งไปถึงประตูทางออก พ้นจากประตูทางออกก็จะผ่านหมู่พระที่นั่งหลายองค์ซึ่งเป็นที่รู้จัก เช่น พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน พระที่นั่งจักรพรรดิวิมาน พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ก่อนที่จะเข้าไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตรงจุดบริเวณก่อนถึงกำแพงแก้วทิศตะวันออก เราจะได้รับคำแนะนำให้งดถ่ายภาพทุกชนิด และกระเป๋าถือที่นำมาให้ถือเท่านั้นไม่อนุญาตให้สะพายค่ะ
เมื่อขึ้นกราบพระบรมศพตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเสร็จแล้ว สำนักพระราชวังได้แจกพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่ประชาชนที่มาร่วมถวายสักการะพระบรมศพค่ะ
แสงได้เลยนะคะยืนเลยค่ะ ค่ะ แต่จะนั่นหน่อยนิดนึงแต่สวยค่ะ เดี๋ยวนะ หนูกดตรงไหนเนี่ย มันเป็น VO เหรอคะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการจะขึ้นรถบริการของขสมก ShuttleBus ซึ่งให้บริการฟรีรับจากพระบรมมหาราชวังออกมาที่สนามหลวงก็ให้เลี้ยวซ้ายไปขึ้นรถเมล์ กลับมายังสนามหลวงลงจากรถที่สนามหลวงแล้วก็ยังสามารถต่อรถซึ่งทางขสมกจัดบริการ ShuttleBus
ขอบคุณค่ะ
ไปส่งยังจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นบขส.หมอชิต หัวลำโพง หรือสนามกีฬาราชมังคลาสถานหัวหมากเป็นต้นค่ะ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันแรกที่ยายได้เข้าไปกราบพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนที่กำลังเดินอยู่ที่สถานีท่าเรือท่าช้างพอดีเลยค่ะ ท่านผู้ว่าชัชชาติเดินผ่านมาพอดีก็เลยขออนุญาตท่านนะคะ เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ ท่านเป็นกันเองและน่ารักมากๆเลยค่ะ นี้ดีใจจริงๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าค่ะ เปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมก็คือการเข้ากราบสักการะพระบรมศพในช่วงก่อนเวลา 15:30 น.ค่ะ
หลังเวลา 15:30 น.จะต้องเข้าไปกราบพระบรมศพทางประตูมณีนพรัตน์ เดินผ่านแผนกแพทย์หลวง เลี้ยวซ้ายแยกกองรักษาการวิเศษชัยศรี เข้าทางประตูพิมานชัยศรี ผ่านพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทางด้านกำแพงแก้วทิศตะวันออก แล้วขึ้นกราบพระบรมศพ จากนั้นออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทางกำแพงแก้วด้านทิศตะวันตกค่ะ
เมื่อจะใช้บริการ ShuttleBus กลับบ้าน รถทุกคันก็จะต้องเลี้ยวออกทางด้านซ้ายมือค่ะ ผ่านอาคารถาวรวัตถุหรือตึกแดง ตึกนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เดิมเป็นพระที่นั่งทรงธรรมในการพระเมรุ ต่อมาเป็นหอสมุดแห่งชาติและอาคารเรียนของพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายค่ะ มีสถาปัตยกรรมเป็นอาคารยอดปรางสามยอดสวยงามค่ะ นั่งอยู่บนรถเมล์ชมความงามของสถานที่รอบพระบรมมหาราชวังค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รถเมล์จะวิ่งผ่านไปจนกระทั่งสุดขอบรั้วของพระบรมมหาราชวัง แล้วแยกไปตามเส้นทางจุดหมายปลายทางที่จะไปส่งผู้โดยสารในแต่ละจุดค่ะ